สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาสิริขวัญจันทร์สิริ ในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ และวันนี้ตุ๊กตาได้พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ร้านอังกอร์จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มาพบกับภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต พี่ร่วมร้องน้องได้ดื่มค่ะ ภาพบรรยากาศของเรานั้นจะสนุกสนานกันแค่ไหน ตามตุ๊กตากันไปชมกันเลยค่ะ
โอ้ย อะ อะ โอ้ยไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในและคันหูที่ไรและขนลุกทุกที
เห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางฟ้าเรียกระวังไว้นะเห็นนางเงียบเงียบกิ๊กเงียบนะคะเห็นนางเงียบเงียบนางเก่งเรียบเลยนะ
ตีห้าไม่ถึงก็รวนคิดทบทวนเรื่องฝันที่ดี ผู้ชายอะไรน่าดูกระซิบกระซิบน่ารักน่าดี เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น
มองเห็นเธอโยกกายกลางไฟหลากสีใจแทบขาดตรงนี้ คนเดิมของพี่ไปไหน อ่ะยกมือ เรานั่งมือขวายกมือซ้ายมาโคงเอวผู้ชายเธอที่สอบวันใด ขอให้เกรดดีนะเรา
พี่ใจอย่ารอไม่ต้องหน้างอขอให้เฮฮาสนุกสุดเหวียงกับน้องสักครานางฟ้าเชียวนะ รอให้ของรำวง
สาวรำวงของได้คงเอา ให้หัวใจเหงาเศร้าทำไมคะก็น้องยังโสดและขาดคนเมตตา มาสิเชิญมานางฟ้ารำวง
สาวรำวงฉันในถึงกันอ่ะจังหวะมันมันมาเต้นกับนางฟ้า แต่ขอไว้ก่อนอย่าเต้นอังกันนะ แค่ดูด้วยตา กับนางฟ้ารำวง
ออดแอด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 ยามจะมองจ้องเธอข้างใดมันออกจนใจว่าเธอใจเลยเจอโดนนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ฉันบันเจิดแค่เธอผู้เดียวการสัมผัสของเธอกลมเกลียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกัน
ฉันชอบเที่ยวโรงเรียนหรือไง ฉันรักในเสียงดนตรี เมื่อไรหนอว่าดีเดียหนึ่งสองสามสี่มาถึงที่เฮเอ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 
จับนะฮะ เมื่อกี้ใครบอกไม่เคย
และนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของงานการกุศลพี่ร่วมร้องน้องได้ดื่มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ว่าจะเป็นความเซ็กซี่ของพี่เอมมี่แม็กซิมและสาวๆจากนางฟ้ารำวงค่ะ ก่อนจากกันตุ๊กตาต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ค่ะ และสามารถรับชมตุ๊กตาเพิ่มเติมได้ทางช่องโชว์สี่ภาค บางกอก และปาร์ตี้ค่ะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ